เคยสังเกตไหมว่าคนบางคนไม่ต้องพูดเยอะ แต่ทุกสายตากลับหยุดอยู่ที่เขา คนที่มีเสน่ห์จริง ๆ มักนิ่ง แต่ความเงียบของเขากลับสื่อสารได้มากกว่าคำพูดใด ๆ วันนี้เราจะพาคุณไปเข้าใจพลังของความเงียบ และเสน่ห์ที่แท้จริง ว่าทำไมคนแบบนี้ถึงดึงดูดทุกสายตาโดยไม่ต้องพยายามเลย หนึ่ง. ความมั่นคงทางอารมณ์ สร้างเสน่ห์ คนที่นิ่งและไม่รีบร้อนในการแสดงออก มักมีความมั่นคงทางอารมณ์ พวกเขาไม่ถูกกระตุ้นด้วยเสียงรบกวนรอบตัว ความนิ่งนี้สะท้อนถึงความมั่นคงภายใน ทำให้ผู้คนรอบตัวรู้สึกว่าอยู่ใกล้และปลอดภัย และสามารถไว้ใจได้ ผู้คนมักคิดว่าเสน่ห์เกิดจากคำพูดหรือการแสดงออกทางกายภาพ แต่ผู้ที่มีเสน่ห์อย่างแท้จริงหลายคนไม่ได้พูดมาก หรือพยายามดึงดูดความสนใจด้วยคำพูด แต่ใช้ความนิ่งและความมั่นคงทางอารมณ์ เป็นเครื่องดึงดูด ความนิ่งเท่ากับสัญญาณของความมั่นคง คนที่มั่นคงทางอารมณ์ไม่ตื่นตระหนก หรือแสดงอารมณ์เกินเหตุ ความนิ่งของเธอเป็นสัญญาณบอกผู้คนรอบข้างว่า เธอสามารถควบคุมตัวเองได้ และพร้อมรับมือกับทุกสถานการณ์ ซึ่งเป็นเสน่ห์ที่ผู้ชายและผู้หญิงทั้งหลาย ยากจะต้าน นิ่ง แต่ไม่เย็นชา การนิ่งไม่ได้หมายความว่าเธอไร้อารมณ์ แต่หมายถึงการสังเกตและประเมินสถานการณ์ก่อนตอบสนอง คนที่นิ่งมักสร้างบรรยากาศให้ผู้อื่นรู้สึกปลอดภัยและสบายใจ เพราะพวกเขาไม่ได้รีบร้อนตัดสิน หรือแสดงอารมณ์เกินเหตุ เสน่ห์ที่เกิดจากการฟังและการสังเกต คนที่นิ่งมัก ฟัง และสังเกตมากกว่าพูด การฟังอย่างตั้งใจทำให้ผู้คนรู้สึกว่าเขาหรือเธอเข้าใจและให้คุณค่า ความสามารถในการฟังและตอบสนองอย่างเหมาะสมโดยไม่รีบเร่ง จึงกลายเป็นเสน่ห์เชิงจิตวิทยา การควบคุมอารมณ์สร้างความมั่นใจให้คนรอบข้าง ความมั่นคงทางอารมณ์ทำให้คนรอบข้างรู้สึกมั่นใจและผ่อนคลาย ผู้ชายและผู้หญิงทั้งหลายถูกดึงดูดโดยคนที่สามารถสร้างบรรยากาศสงบและมั่นคง เพราะมันทำให้พวกเขารู้สึกปลอดภัยทั้งทางอารมณ์และจิตใจ เสน่ห์แบบนิ่ง เท่ากับเสน่ห์ที่ยั่งยืน คนที่พยายามดึงดูดด้วยคำพูดหรือการแสดงออกชัดเจน มักจะดึงดูดความสนใจเพียงชั่วคราว แต่คนที่นิ่งและมั่นคงทางอารมณ์ กลับสร้างเสน่ห์แบบยั่งยืน เพราะผู้คนรู้สึกว่าอยู่ใกล้แล้วสบายใจและเชื่อถือได้ ฉะนั้น ความมั่นคงทางอารมณ์และความสามารถในการนิ่งสงบ เป็นเสน่ห์ที่ทรงพลังของคนที่มีเสน่ห์อย่างแท้จริง การไม่รีบร้อนพูด การฟังและสังเกตอย่างตั้งใจ และการควบคุมอารมณ์ทำให้คนรอบข้างรู้สึกปลอดภัย เชื่อถือได้ และอยากอยู่ใกล้ สอง. ความลึกลับสร้างความอยากรู้ คนที่พูดน้อยแต่มีเสน่ห์มักให้ความรู้สึกลึกลับและน่าสนใจ การไม่เปิดเผยทุกอย่างทันทีทำให้ผู้คนอยากสำรวจ เรียนรู้ และเข้าใจตัวตนของเขา การนิ่งจึงเป็นกลยุทธ์เชิงจิตวิทยาที่ดึงดูดความสนใจโดยไม่ต้องออกแรง หลายคนคิดว่าเสน่ห์เกิดจากการพูดเก่ง หรือแสดงออกชัดเจน แต่ผู้ที่มีเสน่ห์อย่างแท้จริง มักไม่รีบร้อนที่จะพูดทุกอย่าง พวกเขาใช้ความลึกลับ และความนิ่ง เป็นเครื่องดึงดูดทำให้ผู้อื่นเกิดความอยากรู้ และอยากเข้าใกล้ ความลึกลับ เท่ากับแรงดึงดูดทางจิตวิทยา ผู้คนถูกดึงดูดด้วยสิ่งที่ไม่รู้ หรือไม่สามารถคาดเดาได้ เพราะมันกระตุ้นความอยากรู้ หรือ curiosity ของสมอง เมื่อใครสักคนไม่เปิดเผยทุกอย่างทันที มันทำให้ผู้คนอยากค้นหา ทำความเข้าใจ และใกล้ชิด การนิ่งแทนการพูด เท่ากับสัญญาณของความมั่นคง คนที่มีเสน่ห์มักนิ่ง และสังเกตมากกว่าพูดตลอดเวลา การนิ่งไม่ใช่ความเงียบที่ไม่สนใจ แต่เป็นการควบคุมอารมณ์ และเลือกที่จะตอบสนองอย่างเหมาะสม การแสดงออกแบบนี้ส่งสัญญาณว่า เขามั่นคงในตัวเอง และไม่ง่ายต่อการคาดเดา ความลึกลับและนิ่ง สร้างแรงดึงดูดแบบยั่งยืน เสน่ห์จากความลึกลับไม่ใช่แค่ความสนใจชั่วคราว แต่เป็นแรงดึงดูดแบบลึกซึ้ง เพราะผู้คนรู้สึกอยากค้นหา เข้าใจ และเรียนรู้เกี่ยวกับเขาเรื่อยๆ การสังเกตและฟังมากกว่าพูด คนที่นิ่งและลึกลับ มักฟังและสังเกตคนรอบข้างอย่างตั้งใจ การฟังทำให้ผู้คนรู้สึกได้รับความสำคัญและเข้าใจ ความสามารถนี้สร้างความสัมพันธ์ที่ลึกซึ้งโดยไม่ต้องพยายามแสดงตัวเอง เสน่ห์แบบนิ่ง เท่ากับแม่เหล็กทางใจ ความลึกลับและความนิ่ง ช่วยให้ผู้คนรู้สึกท้าทาย และอยากเข้าหา ต่างจากคนที่พูดเก่งแต่เปิดเผยทุกอย่างทันที ผู้ที่นิ่งและลึกลับ จึงสร้างเสน่ห์ที่ยั่งยืนและน่าจดจำ ดังนั้น ความลึกลับและความนิ่ง เป็นเครื่องมือสร้างเสน่ห์ที่ทรงพลัง ผู้ที่มีเสน่ห์แท้จริงไม่ได้รีบร้อนพูด หรือเปิดเผยทุกอย่าง แต่ใช้ความลึกลับกระตุ้นความอยากรู้ของผู้อื่น พร้อมกับการควบคุมอารมณ์และการสังเกตอย่างชาญฉลาด สาม การฟังอย่างตั้งใจและการสังเกต ผู้ที่นิ่งมักฟังผู้อื่นมากกว่าพูด การฟังเชิงลึก และสังเกตพฤติกรรมรอบตัวทำให้เขาเข้าใจผู้คนได้ดี การฟังนี้สร้างเสน่ห์เชิงอารมณ์ เพราะคนรอบข้างรู้สึกว่าถูกเห็นค่าและเข้าใจ หลายคนคิดว่าคนมีเสน่ห์ต้องพูดเก่ง หรือแสดงออกชัดเจน แต่ผู้ที่มีเสน่ห์อย่างแท้จริง มักนิ่งและฟังมากกว่าพูด พวกเขาใช้การฟังและการสังเกตเป็นเครื่องมือสร้างแรงดึงดูดทำให้ผู้อื่นรู้สึกว่าได้รับความสำคัญและเข้าใจ การฟังอย่างตั้งใจเท่ากับการให้คุณค่า การฟังอย่างตั้งใจไม่ใช่แค่การได้ยินคำพูด แต่คือการให้ความสำคัญกับความคิดและความรู้สึกของอีกฝ่าย เมื่อใครสักคนฟังอย่างตั้งใจ ผู้พูดจะรู้สึกว่าเขาได้รับการยอมรับและเข้าใจ ซึ่งสร้างความผูกพันทางอารมณ์ทันที การสังเกตเท่ากับการเข้าใจลึกซึ้ง การสังเกตพฤติกรรม สีหน้า น้ำเสียง และท่าทางของคนรอบข้าง ช่วยให้เข้าใจความรู้สึก และความต้องการที่ไม่ได้พูดออกมา คนที่สังเกตดีมักตอบสนองอย่างเหมาะสม ทำให้ผู้คนรู้สึกว่าเขาเข้าใจจริง ๆ การนิ่งแทนการพูด เท่ากับเสน่ห์เชิงจิตวิทยา ผู้ที่นิ่งและฟังมากกว่าพูด มักสร้างเสน่ห์แบบลึกซึ้ง เพราะความเงียบแฝงไปด้วยความมั่นคง และความมั่นใจ การไม่รีบร้อนตอบ หรือพูดทุกเรื่อง ช่วยกระตุ้นความอยากรู้และความสนใจของคนอื่น การฟังและสังเกตสร้างแรงดึงดูดแบบยั่งยืน คนที่พูดมากอาจดึงดูดความสนใจเพียงชั่วคราว แต่คนที่ฟังและสังเกตอย่างตั้งใจ สร้างแรงดึงดูดแบบยั่งยืน เพราะผู้คนรู้สึกปลอดภัย เชื่อถือได้ และอยากอยู่ใกล้ เสน่ห์ที่เกิดจากความเข้าใจและใส่ใจ การฟังและสังเกตทำให้คนรอบข้างรู้สึกว่าได้รับความสำคัญและเข้าใจ ซึ่งเป็นเสน่ห์เชิงจิตวิทยาที่ทรงพลัง ผู้ที่มีคุณสมบัตินี้ไม่ต้องใช้คำพูดมาก แต่คนอื่นจะรู้สึกผูกพันและอยากใกล้ชิด การฟังอย่างตั้งใจและการสังเกต เป็นเครื่องมือสร้างเสน่ห์ที่ทรงพลังของคนที่มีเสน่ห์อย่างแท้จริง การนิ่งและฟังทำให้ผู้คนรู้สึกปลอดภัย ได้รับความเข้าใจ และเกิดความผูกพันแบบลึกซึ้ง
สี่ การใช้คำพูดอย่างมีคุณค่า เพราะพูดน้อย คนเหล่านี้มักเลือกใช้คำพูดอย่างระมัดระวัง ทุกคำที่ออกมาจึงมีน้ำหนักและพลัง การพูดน้อยแต่มีคุณค่าทำให้ทุกคำที่พูดจดจำได้ง่ายและส่งพลัง หลายคนมักคิดว่าคนมีเสน่ห์ต้องพูดเก่งหรือพูดเยอะ แต่ผู้ที่มีเสน่ห์แท้จริง มักนิ่ง และเลือกใช้คำพูดอย่างมีคุณค่า การพูดทุกคำจึงไม่ใช่เพียงแค่การสื่อสาร แต่เป็นเครื่องมือสร้างแรงดึงดูดและความเคารพ การนิ่งเท่ากับการเลือกใช้คำอย่างชาญฉลาด คนที่นิ่งมักไม่รีบร้อนพูดทุกเรื่อง พวกเขาประเมินสถานการณ์และเลือกคำพูดที่มีความหมายและตรงประเด็น การนิ่งก่อนพูดทำให้คำพูดมีพลังและน้ำหนักทางอารมณ์มากขึ้น คำพูดมีคุณค่าเท่ากับการสื่อสารเชิงลึก ผู้ที่ใช้คำพูดอย่างมีคุณค่ามักสื่อสารความจริงใจและความเข้าใจ ไม่ใช่คำพูดเพื่ออวดหรือดึงดูดความสนใจเพียงชั่วคราว แต่เป็นคำพูดที่ทำให้ผู้ฟังรู้สึกเข้าใจและมีคุณค่า เสน่ห์เกิดจากความสมดุลระหว่างนิ่งและพูด ความนิ่งทำให้ผู้คนอยากฟัง ขณะที่คำพูดที่มีคุณค่าทำให้ผู้ฟังรู้สึกได้รับแรงบันดาลใจและความเข้าใจ การผสมผสานนี้สร้างเสน่ห์ที่ยั่งยืนและน่าจดจำ การพูดน้อยแต่หนักแน่น เท่ากับแม่เหล็กทางใจ ผู้ที่พูดมากอาจดึงดูดความสนใจได้ชั่วคราว แต่ผู้ที่พูดน้อยแต่ทุกคำมีความหมาย กลับสร้างแรงดึงดูดแบบยั่งยืน เพราะผู้คนรู้สึกว่าเขาเป็นคนลึกซึ้ง น่าเชื่อถือ และควรให้ความสำคัญ เสน่ห์เชิงจิตวิทยาเท่ากับการสร้างความเคารพและความสนใจ การใช้คำพูดอย่างมีคุณค่าและความนิ่งทำให้คนรอบข้างเกิดความเคารพและสนใจโดยไม่ต้องพยายาม นี่คือเสน่ห์ที่แท้จริงของคนที่มีอิทธิพลทางใจ การใช้คำพูดอย่างมีคุณค่าและความนิ่ง เป็นเครื่องมือสร้างเสน่ห์ที่ทรงพลัง ผู้ที่มีเสน่ห์แท้จริงไม่ได้พยายามดึงดูดความสนใจ แต่ความมั่นใจของเขาและการนิ่งสงบทำให้ผู้คนรู้สึกปลอดภัย เชื่อถือได้และอยากอยู่ใกล้ ห้า ความมั่นใจในตัวตนโดยไม่ต้องแสดง คนที่นิ่งแสดงให้เห็นว่าเขาไม่จำเป็นต้องได้รับการยอมรับจากผู้อื่นเพื่อยืนยันคุณค่า พลังแบบนี้สร้างเสน่ห์ที่ยั่งยืน เพราะมันมาจากความมั่นใจและการยอมรับตัวเอง ไม่ใช่การขอให้คนอื่นยอมรับ หลายคนคิดว่าคนมีเสน่ห์ต้องแสดงออกชัดเจนหรือทำตัวโดดเด่น แต่ผู้ที่มีเสน่ห์อย่างแท้จริง มักนิ่งและมั่นใจในตัวเองโดยไม่ต้องพยายามพิสูจน์ ความมั่นใจแบบนี้สะท้อนออกมาในพฤติกรรม น้ำเสียงและท่าทีทำให้ผู้คนรู้สึกดึงดูดโดยธรรมชาติ ความมั่นใจจากภายในเท่ากับแรงดึงดูดโดยไม่ต้องแสดง ผู้ที่มั่นใจในตัวเองแท้จริง ไม่จำเป็นต้องพูดเยอะหรืออวดความสามารถ เพราะความมั่นใจของเขาแสดงออกผ่านการกระทำ การตัดสินใจและท่าทีแบบนิ่ง ๆ ทำให้คนรอบข้างรับรู้โดยไม่รู้ตัว นิ่งแทนการพูด เท่ากับการสื่อสารที่ลึกซึ้ง ความนิ่งไม่ได้หมายถึงความเฉยชา แต่เป็นการควบคุมตัวเองและสังเกตสถานการณ์ ผู้ที่นิ่งแต่มั่นใจมักมีพลังดึงดูดทางใจ เพราะผู้คนรู้สึกว่าเขาอยู่เหนือความวุ่นวาย และสามารถจัดการสิ่งต่างๆ ได้ เสน่ห์เชิงจิตวิทยาเท่ากับความมั่นคงและเชื่อถือได้ ความมั่นใจในตัวตนโดยไม่ต้องแสดงออก สร้างความเชื่อมั่นและความปลอดภัยให้คนรอบข้าง ผู้คนมักหลงไหลในคนที่ไม่ต้องพยายามพิสูจน์ตัวเอง แต่ยังคงมีพลังและเข้มแข็ง การสังเกตและฟังเท่ากับการเสริมพลังดึงดูด ผู้ที่มั่นใจนิ่ง ๆ มักฟังและสังเกตคนรอบข้างอย่างตั้งใจ การทำเช่นนี้ทำให้ผู้อื่นรู้สึกได้รับความสำคัญและเห็นคุณค่า ซึ่งเสริมพลังดึงดูดโดยไม่ต้องใช้คำพูดมาก เสน่ห์แบบยั่งยืน ผู้ที่มั่นใจในตัวเองโดยไม่ต้องแสดง มักสร้างเสน่ห์แบบยั่งยืน เพราะผู้คนรู้สึกว่าเขาเป็นคนลึกซึ้ง น่าเชื่อถือ และควรอยู่ใกล้ ความมั่นใจจากภายในจึงเป็นแม่เหล็กทางใจที่ทรงพลังที่สุด ความมั่นใจในตัวตนโดยไม่ต้องแสดงออกและความนิ่ง เป็นเครื่องมือสร้างเสน่ห์ที่ทรงพลัง ผู้ที่มีเสน่ห์แท้จริงไม่ได้พยายามดึงดูดความสนใจ แต่ความมั่นใจของเขาและการนิ่งสงบทำให้ผู้คนรู้สึกปลอดภัย เชื่อถือได้และอยากอยู่ใกล้ หก พลังของความมั่นคงภายใน คนที่นิ่งมักมีความมั่นคงทางอารมณ์ พวกเขาไม่ถูกกระตุ้นง่ายๆ และไม่รีบร้อนที่จะพิสูจน์ตัวเอง ความมั่นคงนี้ทำให้คนรอบข้างรู้สึกสบายใจและไว้วางใจ การอยู่ใกล้เขาจึงเป็นเหมือนการอยู่ในพื้นที่ปลอดภัย หลายคนมักคิดว่าการดึงดูดหรือมีเสน่ห์เกิดจากการพูดเก่ง การทำตัวโดดเด่น หรือการแสดงออกชัดเจน แต่ผู้ที่มีเสน่ห์อย่างแท้จริงหลายคนกลับนิ่งและมั่นคงจากภายใน พลังนี้สร้างแรงดึงดูดโดยไม่ต้องพยายามพิสูจน์ตัวเอง ความมั่นคงภายในเท่ากับพลังจากภายในใจ คนที่มั่นคงภายในไม่ต้องพึ่งพาความเห็นของผู้อื่นเพื่อยืนยันตัวเอง พวกเขารู้คุณค่าของตัวเองและมีความเชื่อมั่นในสิ่งที่ทำ ความมั่นคงภายในนี้สะท้อนออกมาผ่านท่าที น้ำเสียงและการตัดสินใจทำให้ผู้คนรับรู้และดึงดูดโดยธรรมชาติ นิ่งแทนการพูดเท่ากับการแสดงออกอย่างมีพลัง ความนิ่งไม่ได้หมายถึงความเฉยชา แต่เป็นการควบคุมตัวเอง การสังเกตและการตอบสนองอย่างเหมาะสม ผู้ที่นิ่งและมั่นใจมักมีพลังดึงดูดทางใจ เพราะผู้คนรู้สึกว่าเขาอยู่เหนือความวุ่นวาย และสามารถจัดการสิ่งต่างๆ ได้ เสน่ห์เชิงจิตวิทยาเท่ากับความมั่นคงและเชื่อถือได้ ความมั่นใจในตัวตนโดยไม่ต้องแสดงออก สร้างความเชื่อมั่นและความปลอดภัยให้คนรอบข้าง ผู้คนมักหลงไหลในคนที่ไม่ต้องพยายามพิสูจน์ตัวเอง แต่ยังคงมีพลังและเข้มแข็ง การสังเกตและฟังเท่ากับการเสริมพลังดึงดูด ผู้ที่มั่นใจนิ่ง ๆ มักฟังและสังเกตคนรอบข้างอย่างตั้งใจ การทำเช่นนี้ทำให้ผู้อื่นรู้สึกได้รับความสำคัญและเห็นคุณค่า ซึ่งเสริมพลังดึงดูดโดยไม่ต้องใช้คำพูดมาก เสน่ห์แบบยั่งยืน ผู้ที่มั่นใจในตัวเองโดยไม่ต้องแสดง มักสร้างเสน่ห์แบบยั่งยืน เพราะผู้คนรู้สึกว่าเขาเป็นคนลึกซึ้ง น่าเชื่อถือ และควรอยู่ใกล้ ความมั่นใจจากภายในจึงเป็นแม่เหล็กทางใจที่ทรงพลังที่สุด ความมั่นใจในตัวตนโดยไม่ต้องแสดงออกและความนิ่ง เป็นเครื่องมือสร้างเสน่ห์ที่ทรงพลัง ผู้ที่มีเสน่ห์แท้จริงไม่ได้พยายามดึงดูดความสนใจ แต่ความมั่นใจของเขาและการนิ่งสงบทำให้ผู้คนรู้สึกปลอดภัย เชื่อถือได้และอยากอยู่ใกล้
เจ็ด เสน่ห์จากความลึกลับ การไม่เปิดเผยทุกอย่างทันทีทำให้เกิดความน่าสนใจและอยากรู้ คนที่นิ่งมักมองมิติที่ซ่อนอยู่ทำให้ผู้คนอยากสำรวจและเข้าใจ การปล่อยให้คนอื่นค่อยๆ รู้จักตัวตนของเขา เป็นกลยุทธ์ทางจิตวิทยาที่สร้างแรงดึงดูด โดยไม่ต้องออกแรง ผู้ที่มีเสน่ห์แท้จริงหลายคน กลับนิ่งและเก็บความลึกลับไว้ ความลึกลับนี้สร้างแรงดึงดูดและความอยากรู้ ทำให้ผู้อื่นสนใจและอยากเข้าใกล้ ความลึกลับเท่ากับแรงดึงดูดทางจิตวิทยา คนเรามักถูกดึงดูดโดยสิ่งที่ไม่สามารถคาดเดาได้ ความลึกลับกระตุ้นความอยากรู้ ทำให้สมองของคนอื่นพยายามค้นหา เข้าใจ และเชื่อมโยงกับผู้ที่ลึกลับอยู่เสมอ นิ่งแทนการพูด เท่ากับการสร้างพลังทางใจ ผู้ที่มีเสน่ห์แท้จริงมักนิ่งและไม่รีบร้อนพูดทุกอย่าง ความนิ่งนี้ไม่ใช่ความเฉยชา แต่เป็นการเลือกใช้เวลาและสถานการณ์ให้คำพูดมีพลังมากที่สุด ทุกการกระทำและท่าที สะท้อนถึงความมั่นคงและความเข้มแข็ง การสร้างความอยากรู้และความสนใจ ความลึกลับทำให้ผู้คนอยากเรียนรู้เกี่ยวกับเขา เมื่อใครสักคนไม่เปิดเผยทุกอย่างทันที มันกระตุ้นให้คนอื่นสังเกตและมีส่วนร่วม ทำให้เสน่ห์เกิดขึ้นโดยธรรมชาติ การสังเกตและฟัง เท่ากับการเสริมเสน่ห์ ผู้ที่นิ่งและลึกลับ มักฟังและสังเกตคนรอบข้างอย่างตั้งใจ การทำเช่นนี้ทำให้คนอื่นรู้สึกได้รับความสำคัญและเข้าใจ ความสามารถนี้สร้างเสน่ห์เชิงอารมณ์ที่ลึกซึ้ง เพราะการฟังอย่างแท้จริงเป็นของหายากในโลกยุคปัจจุบัน ผู้ที่มีเสน่ห์แท้จริงหลายคน มักนิ่งและฟังมากกว่าพูด การฟังอย่างตั้งใจไม่เพียงแค่ทำให้เข้าใจคนอื่น แต่ยังสร้างแรงดึงดูดและความน่าเชื่อถือ เสน่ห์แบบยั่งยืน เสน่ห์จากความลึกลับและความนิ่ง ไม่ใช่แค่ความสนใจชั่วคราว แต่เป็นแรงดึงดูดที่ยั่งยืน เพราะผู้คนรู้สึกว่าเขาเป็นคนลึกลับ น่าเชื่อถือ และน่าสนใจอย่างต่อเนื่อง เสน่ห์จากความลึกลับและความนิ่ง เป็นเครื่องมือดึงดูดที่ทรงพลัง ผู้ที่มีเสน่ห์แท้จริงไม่ได้พยายามเปิดเผยตัวเองทั้งหมด แต่ใช้ความลึกลับและความนิ่งสร้างแรงดึงดูด ทำให้ผู้คนรู้สึกอยากค้นหา เข้าใจ และอยู่ใกล้ แปด ฟังมากกว่าพูด ผู้ที่นิ่งมักเป็นผู้ฟังที่ดี การฟังอย่างตั้งใจทำให้ผู้คนรู้สึกว่าถูกเห็นค่าและเข้าใจ ความสามารถนี้สร้างเสน่ห์เชิงอารมณ์ที่ลึกซึ้ง เพราะการฟังอย่างแท้จริงเป็นของหายากในโลกยุคปัจจุบัน ผู้ที่มีเสน่ห์แท้จริงหลายคน มักนิ่งและฟังมากกว่าพูด การฟังอย่างตั้งใจไม่เพียงแค่ทำให้เข้าใจคนอื่น แต่ยังสร้างแรงดึงดูดและความน่าเชื่อถือ การฟังอย่างตั้งใจเท่ากับการให้คุณค่า ผู้ที่ฟังมากกว่าพูดให้ความสำคัญกับความคิดและความรู้สึกของผู้อื่น การฟังทำให้ผู้พูดรู้สึกว่าได้รับความเข้าใจและความสำคัญ ซึ่งเป็นพื้นฐานของความสำคัญที่ลึกซึ้ง นิ่งแทนการพูด เท่ากับเสน่ห์เชิงจิตวิทยา ความนิ่งไม่ได้หมายถึงเฉยชา แต่เป็นการเลือกเวลาพูดและตอบสนองอย่างเหมาะสม ความนิ่งทำให้คำพูดแต่ละคำมีน้ำหนักและพลังทางอารมณ์ ผู้ฟังรู้สึกว่าคำพูดนั้นมีความหมายและน่าเชื่อถือ การสังเกตช่วยเสริมเสน่ห์ ผู้ที่ฟังและสังเกตมากกว่าพูด มักสังเกตพฤติกรรม สีหน้า และน้ำเสียงของผู้อื่น ทำให้เข้าใจความรู้สึกที่ไม่ได้พูดออกมา การสังเกตนี้ทำให้สามารถตอบสนองอย่างเหมาะสม และสร้างความผูกพัน เสน่ห์เกิดจากความเข้าใจและความเอาใจใส่ การฟังมากกว่าพูดทำให้คนรอบข้างรู้สึกได้รับความสำคัญและเข้าใจ ซึ่งเป็นเสน่ห์เชิงจิตวิทยาที่ทรงพลัง ผู้ที่นิ่งฟังมักสร้างแรงดึงดูดโดยไม่ต้องใช้คำพูดมาก เสน่ห์แบบยั่งยืน ผู้ที่พูดมากอาจดึงดูดความสนใจได้ชั่วคราว แต่ผู้ที่ฟังและนิ่งสงบ สร้างเสน่ห์ที่ยั่งยืน เพราะคนอื่นรู้สึกว่าอยู่ใกล้แล้วปลอดภัย เชื่อถือได้ และได้รับความเข้าใจ การฟังมากกว่าพูดและการนิ่ง เป็นเครื่องมือสร้างเสน่ห์ที่ทรงพลัง ผู้ที่มีเสน่ห์แท้จริงไม่ได้พยายามเรียกร้องความสนใจ แต่ใช้การฟังและการสังเกตสร้างแรงดึงดูด ทำให้ผู้คนรู้สึกอยากอยู่ใกล้และผูกพันอย่างแท้จริง เก้า คำพูดมีพลังเพราะพูดน้อย ทุกคำที่พูดมักมีความหมายและน้ำหนัก การใช้คำพูดอย่างระมัดระวังทำให้ผู้ฟังจดจำและรู้สึกถึงความจริงใจ ผู้ที่มีเสน่ห์แท้จริงหลายคนมักนิ่ง และเลือกใช้คำพูดอย่างมีพลัง การพูดทุกครั้งจึงมีความหมายและสร้างแรงดึงดูดอย่างเป็นธรรมชาติ นิ่งเท่ากับการสร้างความหมายให้คำพูด ความนิ่งไม่ได้หมายถึงความเงียบ แต่เป็นการสังเกตและเลือกเวลาพูดอย่างเหมาะสม ความนิ่งก่อนพูดทำให้ทุกคำพูดมีน้ำหนัก และผู้ฟังรับรู้ถึงความจริงใจและความมั่นคง คำพูดที่มีพลังเท่ากับการสื่อสารเชิงลึก ผู้ที่พูดอย่างมีพลัง มักสื่อสารความจริงใจและความเข้าใจ ไม่ใช่เพียงเพื่อดึงดูดความสนใจเท่านั้น แต่เพื่อสร้างแรงกระทบทางใจ คำพูดของเขาทำให้ผู้ฟังรู้สึกมีคุณค่าและได้รับแรงบันดาลใจ เสน่ห์เกิดจากความสมดุลระหว่างนิ่งและพูด การนิ่งและเลือกใช้คำพูดที่สำคัญ ช่วยสร้างเสน่ห์แบบลึกซึ้งและยั่งยืน ผู้ฟังรู้สึกว่าคนนี้มีความลึกซึ้ง น่าเชื่อถือ และมีอิทธิพลทางใจโดยไม่ต้องแสดงออกมาก การฟังและสังเกตช่วยเพิ่มพลังคำพูด ผู้ที่นิ่งและพูดอย่างมีพลัง มักฟังและสังเกตอย่างตั้งใจ การเข้าใจผู้ฟังทำให้สามารถเลือกคำพูดที่ตรงใจ และสร้างผลกระทบมากที่สุด เสน่ห์แบบยั่งยืน คำพูดที่มีพลังและนิ่งสงบ สร้างแรงดึงดูดที่ยั่งยืน เพราะผู้ฟังรู้สึกว่าคำพูดแต่ละคำมีความหมาย น่าเชื่อถือ และควรให้ความสำคัญ คำพูดที่มีพลังและความนิ่ง เป็นเครื่องมือสร้างเสน่ห์ที่ทรงพลัง ผู้ที่มีเสน่ห์แท้จริงไม่ได้พยายามเรียกร้องความสนใจ แต่ใช้คำพูดและความนิ่งสร้างแรงดึงดูดทำให้ผู้คนรู้สึกอยากอยู่ใกล้และผูกพันอย่างแท้จริง